โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Fortune ox นะทุกคนเกมของค่าย PG นะครับวัวทองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าทุน 4,000 กว่าบาทนะครับจะ ทำกำไรได้กี่บาทนั้นเพื่อนอ่ะก่อนที่จะไปปั่นกันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มปั่นกันเลยดีกว่าเบท50 บาทครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เมื่อวานเล่นไปได้กำไรประมาณ 2,000 กว่าบาท หรือเปล่าวะ ลืมนะทุกคนช่างมันเถอะ มา โอเคทุน 4,000 บาทนะทุกคนเบ็ด100 600 บาทครับผม มาดิ ยังไงครับเพื่อนดอกนี้มาอีก200มาดิดอกนี้ว่าไง300 บาทครับผม แม่ บวกเรื่อยๆครับผม ยังไง ดอกนี้ได้แค่วายวะ ปึ๊บ50 บาทครับผมบวกกันไป บวกกันไปนะครับผม กระโดดหรือเปล่าครับผม พี่วัวไม่โดดว่ะเช็ดเค บวกมาเท่าไหร่รอบนี้ 1,000 บาทพอดีครับผม มันต้องมีสักช็อตที่โดดนะทุกคน โอ้โหบวกมาอีก500บวกมาอีก500ยังไง ไอตัวนี้ไม่มาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนถ้ามานี่มึงเอ้ยบอกเลยสวยๆ มาดิ เรื่อยๆไปก่อนครับผมเดี๋ยวกำไรมันได้เองนะครับผม มายังไง ชึบ โอเค โอเค มา50โอ้โห เงียบเลยครับทุกคน โอ้โหไม่มีวาย เหลือ 2,000 แล้วครับผม ยังไม่มีอะไรเลยหลังๆมาเนี่ยเงียบเลย กูก็เล่นสเบ็ดโคตรเยอะเลยเนาะ ยังไงพี่วัวโดดหรือเปล่าโอ้โหยึกยักยึกยัก ไอ้สอง รอบนี้เล่นแค่เป็น30นะ ได้มา300ก็ยังดีว่ะ มันต้องโดดแล้วแหละเพื่อนโดดสักรอบก็ยังดีมา บวกมา30ครับผม โดดหรือเปล่าครับผม มียึกยักยึกยักไอ้สอง มาดิ ได้ส้มมาทุกคน60 บาท มันกดไม่ค่อยไปวะเฮ้ย โอเคเรื่อยๆไปครับผมดอกนี้มี90 90ยังไง ชึบ มาหรือเปล่าทุกคน วัวไม่โดดนะทุกคนแม่งโดดสักรอบก็ยังดี กูขอสักรอบเถอะเพื่อนยังไงแม่งยึกยักยึกยักไอสัตว์ หลายรอบแล้วยังไง ยังไงครับ ดอกนี้ว่าไง นิดเดียว โอ้โห เอามาดูกัน ของจริงมาแล้วครับทุกคน มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห ได้อะไรครับทุกคนดอกนี้ สวย บิ๊กวินไปครับผม เวลาที่เราคอยก็มาครับผม มาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผม เมกาวินไปครับผม น่าจะได้ 1,500 หรือเปล่า เฮ้ยไหลเฉย เท่าไหร่ครับเนี่ย 1,815 บาทครับทุกคน super mega win นะ เชโต โอ้โหยังตามทุนอยู่นะครับผม มาไม่เป็นไรได้กลับคืนมาก็ยังดีนะเพื่อน ขอบันต่ออีกสักนิดละกัน ชืบยังไงเพื่อน โอ้โหดอกนี้ได้เท่าไหร่600 บาทครับผม มาดิ โดดอีกหรือเปล่ามาแล้วแหละมันต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาดิ ได้หรือเปล่าครับผม ขอเดี๋ยวเพื่อน สักนิดก็ยังดีมา ไหว โอ้โหเฮ้ยเอ้ยวายไม่มาว่ะ อู้ยังไง ได้อะไรวะเนี่ย ฮึบสวยๆ big win ไปครับผม โอ้1,500ไหลรัวๆไหลเป็นน้ำ2,000 2,250ครับผม โอเค กำไรมา1,800ว่ะ มาดิ เลิกดีหรือเปล่าวะ อ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันเอากำไรแค่1,000 กว่าบาทนี่แหละนะทุกคนไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะผมยิ่งปั่นผมว่ามันไม่ได้นะครับผม อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอพอแค่นี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't